สวัสดีครับวันนี้คือวาชั่น ชาแนลนะครับ วันนี้ฉลองกันครับ ครูครบ ยี่สิบห้า ปีของครูจิราพร อันนี้กุ๊กกำลังทำครับกำลังทำเพชรวาย ดูที่ไม่ต่างกับเธอนะเว้ย สุดยอด ยำยำนะยำนะยำมะม่วงมันก็ซื้ออร่อยอร่อยแซ่บแซ่บอะไรมีมีทุกอย่างอันนี้ปลาเผา มีน้ำพริกปลาร้าใครไปกินโอ้ยผักวันวันนี้เขากินปลาเผากัน อันนี้ปลาเผาครับปลาเผา ปลาเผามีเพียบ ดูที่คนคนฝานมะม่วงก็สวย ใครกินก็สวย อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บอันนี้ครับ อันนี้คือยำมาม่านะครับ ของวาชั่น ชาแนลนะครับ ถูกถูกใจชอบกดแชร์ กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพราะว่านี่คืออาหารเมนูหนึ่งของเอ่อของเตยของเตยวาชั่น ชาแนลสวัสดีครับ